ครับสวัสดีครับ วันนี้จะทำการแนะนำตัวสินค้าอย่างหนึ่งก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆสำหรับสินค้าที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ เห็นผมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ จะมาลองทำคลิปกันให้ดูนะครับ อันนี้คือไม่ได้สั่งมาขายก็เอามา ใช้เองครับ จะเป็น ตัวแคล๊มป์มิเตอร์ครับ สั่งมาใช้ อันนี้ผมไม่ได้เป็นช่างไฟครับ ก็คือ ไม่ได้ทำงานด้านนี้ แต่ก็ใช้งานไม่กี่อย่างสำหรับวัด งานวัดโวลต์วัดกระแสของโซล่าเซลล์ ในงาน ดี ไอ วาย ที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเอาให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ แพ็กเกจก็จะอยู่ในกล่องครับ แล้วก็ ถอดมาด้านในก็จะมีกระเป๋าใส่มาให้อย่างนี้เลยนะครับ จริงๆผมแกะมาร้อนนะครับ นี่อันนี้ยี่ห้อ จะเป็น Aneng หรือว่า Aneng นี่แหละ ก็ ประมาณนี้ตัวเครื่องจะมีซีลพลาสติกอีกทีนะครับ อันนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีสาย แล้วก็คู่มือ จีนอังกฤษนะครับ เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสายครับ เมื่อเป็นยังไง สายวัสดุที่ให้มาทำมาสวยแล้วก็ดูดีเลยนะครับ แล้วก็มีปลอก นี่ครับเสียบไปป้องกัน หุ้มมาแบบนี้นะครับ ตัวตัวท้ายก็มีนี่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวแกะออกอะไรกันก็เดี๋ยวจะไปวัดค่ากันให้ดูได้นะครับ ก็ ส่วนนี้อันนี้ผมจะมาใช้หลักๆก็จะเป็นการวัดโวลต์วัดกระแสนะครับของกล่อง ตัวนี้สามารถวัดได้ทั้ง เอ ซี ทั้ง ดี ซี นะครับ ที่มีที่สัญลักษณ์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น วัดกระแสทั้ง ดี ซี ทั้ง เอ ซี นะครับเมนูแรก อันนี้วัดเฮิร์ตซ์อันนี้จะเป็นพวกวัดค่าความต้านทาน พวกไดโอดต่างๆ จะมีเมนูย่อยด้านในเข้าไปอีกทีนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชัน ส่วนนี้วัดโวลต์กระแสสลับ อันนี้โวลต์กระแสตรง อันนี้นะครับ อันนี้ปุ่มปิด เวลาใช้ก็ใช้บิดแบบนี้ครับ หรือใช้นิ้วหมุนหมุนด้านข้างก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแต่ละ เมนูกันอีกทีนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับ อันนี้วัดโวลต์กระแสตรงนะครับ ให้ดูที่เครื่องหมาย ตัว V แล้วก็ขัดไข่ปลาขีดตรงๆนะครับ ตรงนี้ เมนูถัดไปก็จะเป็นวัดกระแสสลับนะครับ วัดโวลต์กระแสสลับ ตรงนี้ ลองสังเกตที่หน้าจอมันจะมีบอกด้วยนะครับว่า เอ ซี หรือว่า ดี ซี นี่ครับ ให้ให้ดูนะครับ ต่างกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวัดค่าความต้านทานวัดไดโอด เวลาเข้าเมนูเนี้ยมันใช้กดปุ่มเซตตรงเนี้ยมันจะมีเข้าเมนูย่อยแต่ละชนิดอีกทีนะครับ เราจะเลือกวัดค่าอะไรก็เลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยลองกดไป มันจะมีสัญลักษณ์เปลี่ยนไปด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่มีพวกความตัวต้านทานพวกไดโอดต่างๆจะมีพวก สามารถเทสได้ตรงนี้ครับ แต่เราแต่มันจะมีเมนูหนึ่งที่ เอามาใช้ได้คือก็ จะเป็นฟังก์ชันด้านในเนี่ย จะเป็นการวัดค่า ด้วยเสียงปิดนะครับเอามาประยุกต์ใช้กับตัวสายไฟเช็คกันเนี่ยว่าสายมันขาดในหรือเปล่านะครับ ใช้ฟังก์ชันนี้ เข้าที่เมนูนี้ครับแล้วก็กดเซตไปนะครับ นี่ครับให้เลือกเป็นที่ เสียงปิ๊บนะครับเสียงลำโพง ก็หาสายไฟผมหาสายไฟเก่าๆมาเส้นหนึ่งก็ เอาข้างหนึ่งแตะไว้ครับ จิ้มไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เสียบอีกด้านหนึ่งอะ ถ้าถ้าไฟมันถึงกันมันจะมี สัญญาณเสียงบอกนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ย ก็แสดงว่าเส้นนี้ยังใช้ได้อยู่เส้นเนี้ย สายไฟเส้นนี้ไม่ได้ขาดในอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาประยุกต์ใช้ มันจะมีพวกนั้นก็ ก็จะพวกวัด
โอเค ส่วนนี้ผู้วัดความถี่ อันนี้วัดได้ทั้ง เอ ซี ทั้ง ดี ซี ครับวัดค่ากระแสนะครับ แต่เมื่อหมุนไปให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้ มันจะสลับโหมดว่าเป็น เอ ซี หรือว่า ดี ซี ให้ดูที่จอนะครับกดสลับไปมานะครับกดเซตนะครับ เวลาผิดเวลาเสียบไปอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ ส่วนอันบน อันนี้ไว้สำหรับตรวจเช็คว่าอุปกรณ์หรือสายไฟตัวนี้ไฟมาหรือเปล่าไฟแรงสูงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไฟอ่ะหรือไฟสูงสัญญาณมันจะดังถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมวัดที่สามตัวสามตานะครับตอนแรกยังไม่ได้เปิดนะครับอันนี้ปิดอยู่ โอเค นี่เปิดแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ดูครับ อันนี้ ส่วนปุ่ม H ด้านล่างนะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดไฟหน้าจอแล้วก็การล็อกค่า สำหรับอ่านนะ กดทีเดียวมันจะเป็นการโฮค่าไว้ สมมุติเราวัดค่าในที่ที่เรามองไม่ถนัดเนี่ยครับ เราก็กดปุ่ม H ไว้นะ ค่ามันจะค้างไว้ที่เราวัดออกมา แล้วเราเอาออกมาอ่าน มันจะค้างจนกว่าเราจะปุ่มกดปุ่ม H หรือเราบิดลูกบิดไปอ่ะ มันจะล้างค่าออก ถ้ากดค้างไว้ จะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าจอนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองทดลองวัดค่าต่างๆให้ดูนะครับ อันนี้วัด ถ่านไฟฉายครับ เป็น ดี ซี นี่ครับ เกิน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดค่าอย่างอื่นกันดูนะครับ เดี๋ยวลองไปวัด กระแสไฟบ้านนะครับ ที่ เอ ซี ครับ ปิดไปแล้วหมุนเนี่ยนะครับ เป็น เอ ซี แล้วครับ อันนี้ที่สามตาเดิมครับ เสียบไปที่ สองร้อย กว่านะครับ อย่าลืมเช็คนะครับ เราบิดมาที่ เอ ซี แล้วนะ นี่นะครับ อันนี้ วัดกระแสตรงสำหรับโซล่าเซลล์นะครับ เสียบ เสียบไปแล้วไฟประมาณ สามสิบเอ็ด กว่าๆโวลต์นะครับ ต่อไปเราไว้เอามาวัด ค่า กระแส short circuit นะครับ บิดไปที่ตัว ด้าน วัดกระแสแล้วก็เลือกเป็น ดี ซี นะครับ จับมันช็อตกันแล้วค่อยคล้องครับ แล้วเราก็คล้องไว้เส้นหนึ่ง เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ได้ที่ห้ากว่าๆนะครับ ตรงนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการ ทดลอง รีวิวแบบคร่าวๆสำหรับการตัว ใช้แคม มัลติมิเตอร์นะครับ ก็เป็นแคมมิเตอร์ที่วัดค่าได้หลากหลาย สามารถวัดกระแสตรง โดยด้วยการ short circuit นี่นะครับ โดยการใช้ clamp คล้องได้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะไปใช้งาน ดี ไอ วาย ประจำบ้าน หรือ ช่างอาชีพก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ค่าก็มีความคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ ไม่เท่าไหร่ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ วัสดุดูดีถ่านจะใช้เป็นถ่าน สาม เอ็ม สาม เอ สองก้อนนะครับ พูดผิด ตอนซื้อมาเขาไม่ได้แถมถ่านนะครับ ก็หาซื้อถ่านมาใส่เพิ่มนะครับ ราคาย่อมเยาอยู่ที่ สี่ร้อย กว่า สี่ร้อย ไม่เกิน สี่ห้าร้อย เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นแบรนด์ดังๆที่ สามารถวัดค่ากระแส ดี ซี ได้นะครับ จะผมดูอยู่ที่มันเป็นหลักพันขึ้นทางนั้นนะครับ ที่เป็นยี่ห้อดังๆดีๆเลยนะ ที่จะมีฟังก์ชันแบบนี้ก็คือหลักพันขึ้นทางนั้นนะครับ อันนี้ก็ได้มาในตัวที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็ เหมาะสำหรับเราครับ ก็เอามาแนะนำกันให้ดูใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ก็ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ